สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูรจนาถ ประภาสนะคะ คุณครูตาลค่ะ สำนวนสุภาษิตคำพังเพย สำนวนหมายถึง สำนวนหรือสำนวนโวหาร เป็นถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมาย ในเชิงเปรียบเทียบ ให้ข้อคิดเตือนใจ และใช้สืบต่อกันมาช้านาน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตไทย 2. นักเรียนสามารถบอกความหมายของสำนวนสุภาษิตคำพังเพย 3. นักเรียนสามารถใช้สำนวนสุภาษิตคำพังเพยได้ถูกต้อง มาเรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนและความหมายกันนะคะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ หมายถึง ไม่ช่วยแล้วยังเกะกะ ขัดขวางการทำงานของผู้อื่น ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง ลงทุนมากแต่ได้ผลน้อย สีซอให้ควายฟัง หมายถึง สั่งสอนแนะนำคนที่ไม่สนใจมักไม่ได้ผล น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึง เมื่อมีโอกาสดีก็ควรรีบทำ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง หมายถึง ทำเลียนแบบคนใหญ่คนโต หรือคนมั่งมี ทั้งๆที่ตนไม่มีกำลัง กระต่ายหมายจันทร์ หมายถึง ผู้ชายหมายปองผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่า กระต่ายตื่นตูม หมายถึง อาการที่ตื่นตกใจง่าย โดยไม่ทันสำรวจให้ถ่องแท้ก่อน กระต่ายแหย่เสือ หมายถึง ผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลังหรืออำนาจมากกว่า กระต่ายขาเดียวหรือกระต่ายสามขาหมายถึง ยืนกรานในสิ่งที่พูดแม้ไม่เป็นความจริงก็ไม่ยอมรับ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาหมายถึง ใฝ่ดีจะมีความสุขความเจริญ ใฝ่ชั่วจะได้รับความลำบาก วัวหายล้อมคอกหมายถึง ของหายแล้วจึงจะเริ่มป้องกัน นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตและความหมายกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็อยากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันค่ะ มาทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาหน้า 16 และหน้า 17 กันนะคะ เติมสำนวนและวาดภาพประกอบให้สวยงาม ในหน้าที่ 16 และหน้าที่ 17 กันนะคะ สำนวนสุภาษิตคำพังเพย ยังไม่หมดแค่นี้นะ คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้นักเรียนได้ทำกันด้วยค่ะ เป็นเกมจับคู่ สำนวนสุภาษิตกับความหมายนะคะ ไม่ยากเลย นักเรียนตั้งใจทำกันนะคะ วันนี้นักเรียนคงได้ความรู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตและความหมายกันไปแล้ว อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องนะคะ สวัส